สวัสดีครับพบกับพอเพียงยศวุฒิอีกครั้งครับผมเมื่อนี้ก็ มาซับหน่อไม้ไปขายครับผมที่ตลาดนะครับผม ก็เพิ่นสั่งมาก็พอได้ขายครับผม ก็ปลูก เองครับผม ไผ่ตรงลืมแลงครับไผ่ หวานนะครับไผ่เลี้ยงหวาน ครับ ก็บ่กี่ต้นครับผม ต้นไผ่ตรงลืมแลงก็ อ่าหนึ่งกอสองกอสามกอสี่กอครับอยู่นี่สี่กอ อีก กอหนึ่งข้างบน ยังน้อยๆอยู่ครับผม ครับ กะ รอบที่แล้วก็ไปขายได้ร้อยกว่าบาทครับ กะถือว่าโอเคครับผมเพราะว่าเราก็ มีพื้นที่หน่อยกะปลูก ขายอย่างเล็กอย่างละหน่อยครับ ปลูกปลาหน้าไม้กะ จักหน่อยพุ่นละครับผม ต้นหมอกต้นไม้กะ ยังยังยังบ่ใหญ่ครับ ก็ถือว่า เป็นการเริ่มต้น ก็เริ่มเห็น แววความสุข ขึ้นมาครับผม อันนี้ไผ่ตรงลืมแลงนะครับผม มีอยู่สี่ก่อโซนทางนี้ อ่า อันนี้ก็มี โซนหนึ่งแล้วก็อันนี้เป็นไผ่เลี้ยงครับไผ่เลี้ยงหวานครับสองก่อครับผม กะ อ่าโป่งดีครับโป่งดี ครับ ทุกปีก็สิออก นอแท่งนอ สวยครับผม อันนี้ก็ สิเป็นแปลงพืชผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็พอได้ เฮ็ดอยู่ให้กินเพราะว่าทางนี้ก็เป็นโรงครัว ครับตอนนี้เป็นบ่อนท่อเผาขยะ ครับผมไผมีที่สัก สองสามไร่ครับผม อยากลองทดสอบเบิ่งก็โอเคครับ ความสุขครับผม ที่ได้อยู่กับธรรมชาติ ครับ กะคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะครับเนาะกะจังใดฝากติดตามพอเพียงยานวุฒินะครับผม กะผู้ใดสิสั่งมาไหมกะ <laughs> เพราะว่า คงสิบ่ทันดอกครับผมมีหน่อยครับผมกะ หาซื้อเอานำตลาดนะครับผมกะท่านกะท่านครับผมลงตลาด ศรีพนามื้ออื่น ครับผม ขอบคุณครับและสวัสดีครับผม